หมุนไหม เป็นเพราะว่าใส่บับเบิ้ลเหรอ <laughs> หยอกหยอกเว้ย <laughs> จะฟังไม่หยอกเทีย เอ้ยสิเว้าบ่จบ <laughs> เอ้ยย้อนกลับไปตั้งแต่ 15 มิถุนาย้อนกลับมาอีกรอบหนึ่งนะคะว่า ประกาศเตือนที่ได้รับน่ะ แล้วเขาสิเข้าใจผิดว่าได้ประกาศเตือนย้อนข้อยไลฟ์สดวางลิงก์บ่แม่นนะคะ ได้ประกาศเตือนย้อนว่ามื้อนั้นไลฟ์สดแล้วบาดที่นี่ก็มีแข่งฟุตบอลยูโรเนาะตอนนั้นช่วง 15 มิถุนาจำได้ว่าฝรั่งเศสเตะกับอะไรก็ไม่รู้ก็ไลฟ์สดอยู่เนี่ยผู้ชายข้างบ้านกับผู้ชายข้างๆก็ดูฟุตบอลแล้วทีนี้มีเพื่อนในไลฟ์เนี่ยถามว่าปองเฮ็ดหยังก็เลยโอ้ยเบิ่งฟุตบอลเขาเจ้าก็เลยบอกว่าอันเบิ่งทีมหยังทีมฝรั่งเศสว่าซั่นแล้วเลยว่าหันกล้องไปให้เบิ่งนำแหน่ก็เลยกลับกล้องไปให้เขาเจ้าเบิ่งอันฟุตบอลนำค่ะ บาดที่นี่แต่แล้วแต่แรกแต่แรกบบไม่นานมั้งคะจอดำนะคะถึกเตะตกเวทีไปก็ได้รับอีเมลตามปกตินะเธอละเมิดลิขสิทธิ์อันนั้นอันนี้เด้อจั่งซั้นจั่งซี้แล้วก็คำประกาศเตือนที่ปองแปะไว้หน้าปกคลิปมันก็มาปึ้งตอนนั้นปองก็ยอมรับผิดแต่โดยดีนะคะไม่ได้คิดจะยื่นอุทธรณ์ไม่ได้คิดจะอะไรเลยเพราะว่าเท่าที่เขาไปอ่านดูยอมรับว่าตอนนั้นอ่านแล้วก็ไม่เข้าใจคำว่าประกาศเตือนกับคำว่าคำเตือนหรือว่า warning นั่นเองนะคะข้อยก็คิดว่ามันเป็นอันเดียวกันก็ไม่ได้ยื่นอุทธรณ์ไม่ได้ยื่นอะไรแล้วก็คลิปนั้นมันก็เขาเอาออกไปเรียบร้อยแล้วตั้งแต่มื้อนั้นแต่ว่าคลิปมันก็ไม่ได้หายไปไหนนะมันจะไปอยู่อันคลิปสุดท้ายสุดอันข้างล่างข้างล่างของช่องเขาเลยบัดตานี้ตอนนั้นปองก็โอเคก็บ่ได้คิดว่าสิยื่นอุทธรณ์บ่ได้หยังแต่เขาก็บอกอยู่ว่ามันเป็นความผิดครั้งแรกของคุณคุณสามารถยื่นอุทธรณ์ได้นู่นนี่นั่นแต่ปองก็ยอมรับผิดเนาะเราก็ไม่รู้จริงๆว่ามันผิดก็เลยยอมรับผิดก็บ่ได้ยื่นอุทธรณ์หยังก็คิดแต่ว่าก็เข้าไปอ่านแล้วนะที่เขาส่งมาตรงเครื่องหมาย question mark กฎชุมชนหยังก็เข้าไปอ่านเรียบร้อยแล้วตอนนั้นก็คิดว่าแค่เป็นประกาศเตือนธรรมดาก็คิดว่าหลังจาก 90 วันประกาศเตือนมันคงจะหายไปว่าซั่นเด้ก็คิดว่าเดี๋ยวมันก็สิหายไปเองของมันเนาะเพราะว่าก็ว่าอ่านมาหลายรอบอยู่นะปรากฏว่าวันที่ถ้าครบ 90 วันดีก็คือวันที่ 15 กันยาวันที่ 15 กันยาเพิ่นกับเมื่อนทะแลทะแลไหลตื้อๆลงไปแล้วก็ไปเห็นคลิปนี้แหละค่ะคลิปที่เขาเอาออกไปแล้วแต่มันยังเป็นสีดำแล้วก็เป็นตรงตาแดงตาเขียวตาแดงมันก็เป็นตาแดงแต่เราก็ไม่สามารถเข้าไปดูเนื้อหาอะไรได้นะเพราะว่าเขาเอาเนื้อหาออกไปแล้วบาดที่นี่ปองเฮ็ดจั่งใดล่ะค่ะปองก็ลบ <laughs> ลบถิ่มเลยค่ะ ลบถิ่มวันที่ 15 กันยานั่นแหละ พอหลังจาก 15 กันยาก็ผ่านไปมา 16 17 ปองก็ว่า เอ๊ะ ก็ครบ 90 วันนี้ทำไมคำเตือนของเรายังอยู่ ก็เลยส่งข้อความไปถามเจ้าหน้าที่คนแรก เจ้าหน้าที่คนแรกก็บอกว่า เออ ขอปรึกษาคนในทีมก่อนนะ เดี๋ยวจะติดต่อไปทางอีเมลว่าซั่นเด้กะเขาก็บอกว่าอีเมลคุณนั่นแม่นเมลนี่บ่เออก็เมลนี่ล่ะหั้นดอกเออ ก็ผ่านไปรอประมาณมื้อหนึ่งสองมื้อมั้งเขาเลยส่งเมลกลับมาว่า อันคุณยื่นอุทธรณ์ไม่ได้นะคะเพราะว่าคุณน่ะลบอันอีเมลถิ่มแล้ว คิดในใจว่า ฉันไม่ได้จะยื่นอุทธรณ์ฉันแค่อยากจะถามว่าเมื่อไหร่ประกาศเตือนละเมิดกฎชุมชนที่มันอยู่หน้าช่องฉันน่ะ มันจะหายไปเด้บ่ได้คิดว่าสิยื่นอุทธรณ์จักเม็ดเลยยอมรับผิด คนนั้นก็บ่ได้ตอบอิหยังกลับมาวันนี้ปองก็เลยส่งข้อความไปถามใหม่ว่า ประกาศเตือน 90 วันเนี้ยเขานับวันหยุดราชการหรือว่าไม่ <laughs> นับหยุดอันราชการซะเด้หรือว่านับแต่จันทร์ถึงศุกร์เขาก็ตอบกลับปองมาว่า อันประกาศเตือนจะอยู่ อาจจะอยู่หน้าช่องตลอดไปว่าซั่นเด้ตอนนั้นปองก็ยังไม่เข้าใจอีกนะคะ ตั้งแต่ 15 กันยาเป็นต้นมาปองก็ยังไม่เข้าใจ ปองก็เลยมานับเอาใหม่อีกด้วยความหวังว่า เขาอาจจะนับแค่จันทร์ถึงศุกร์ด้วยความที่ไม่รู้นะคะ อาจจะนับแค่วันจันทร์ถึงวันศุกร์หรือเปล่าเขาบ่นับอันเสาร์อาทิตย์ว่าซั่นเด้เพิ่นว่า ก็เลย รอจนถึงวันที่ 14 ตุลามันก็จะเป็น 90 วันพอดี เออ เมื่อเช้านี้ปองก็เลยได้ส่งข้อความไปถามพนักงาน YouTube อีกรอบหนึ่งก็ถามคำถามเดิมแหละค่ะว่าเออครบ 90 วันแล้วทำไมประกาศยังอยู่ โอเค ความกระจ่างแจ้งเกิดขึ้นมาเมื่อเช้านี้เขาก็เลยบอกมาว่า <laughs> คำเตือนหรือว่า warning กับประกาศเตือนมันคนละอย่างเดียวกันว่าซั่นเด้อันคำเตือนเนี้ยจะอยู่หน้าช่องคุณตลอดไป คือจะไม่หายไปไหนเลยถ้าคุณได้รับคำเตือน มันคือ warning ว่าซั่นเด้เออ บาดที่นี่แล้วก็เลยหัวตะมากระจ่างเนาะ เออ ถ้าเรารู้ว่า warning มันจะร้ายแรงขนาดนั้นก็คือยื่นอุทธรณ์ไปเรียบร้อยแล้ว เราก็เข้าใจว่า อันประกาศเตือนก็คือประกาศเตือนบ่ได้ฮู้ว่าสิมีคำเตือนอิหยังเนาะ เออ นั่นแหละก็เลยอยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟังว่า ถ้าเกิดว่าได้รับอีเมลจั่งซี้หรือว่าได้รับประกาศเตือนแบบปอง ให้ถามเจ้าหน้าที่เลยว่ามันเป็นประกาศเตือนปกติหรือว่าเป็นคำเตือนหรือว่าเป็น warning นะคะ เพื่อที่เราจะได้แก้ไขยื่นอุทธรณ์ตั้งแต่แรกนะคะไม่ได้ปล่อยผ่านเตลิดตะเลยมา ถามเจ้าหน้าที่คนแรกก็ไม่ get เพิ่งมา get เจ้าหน้าที่คนเมื่อเช้าว่า ถ้าเราได้รับการเตือนครั้งแรกมันคือคำเตือน หลังจากนั้น 90 วัน พุ้นเพิ่นอธิบายมาเนาะว่า ถ้าเฮาเฮ็ดผิด เฮาได้รับคำเตือนอีกรอบ นั่นถึงจะเป็นประกาศเตือนที่มีอายุกำหนด 90 วัน ว่าซั่นเด้เพิ่นว่า โอ๊ย เฮ็ดจั่งใดล่ะคะ แต่เขาก็บอกอยู่ว่าคุณสามารถยื่นอุทธรณ์ได้ ข้อยสิยื่นอุทธรณ์ได้จั่งใดล่ะคะ ข้อยลบคลิปถิ่มเรียบร้อยแล้ว <laughs> ก็เลยมาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่า ถ้าเกิดเหตุการณ์ <laughs> เวลาไลฟ์สดหรือว่าเป็นคลิปปกติ ถ้าเกิดว่าถูกละเมิดลิขสิทธิ์อะไรอย่างเงี้ย ถ้ายังไม่ได้คุยกับเจ้าหน้าที่เคลียร์จนมั่นใจ 100% ว่าเราผิดหรือว่าเรายื่นอุทธรณ์ได้ อย่าเพิ่งลบคลิปทิ้งนะคะ ให้ดูปองเป็นบทเรียน <laughs> เจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่า เออ ฉันเสียใจด้วย โอเคค่ะ ฉันก็เสียใจตอนนี้ ฉันก็จะเป็นคนที่มีความผิด เป็นคนที่มีมลทิน มีประกาศเตือนนี้ติดหน้าบ้านไว้ตลอดเวลาว่าเธอเคยทำผิดนะ อะไรประมาณนั้นนะคะ แต่ปองก็ยังไม่ได้ถามเจ้าหน้าที่อีกรอบนะคะ <laughs> ว่า ถ้าข้อยได้ประกาศ ได้คำเตือนรอบที่สองในช่องข้อยสิปลิว หรือว่ามันจะเป็น หรือจะเป็นประกาศเตือนปกติ อันนี้ก็ยังไม่ได้ถามเขา นั่นแหละค่ะ ก็เลยมาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่า ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ อย่าเพิ่งลบคลิปนั้นทิ้งเด็ดขาด ถึงแม้เขาจะบอกว่านำเนื้อหาออกแล้ว แต่ที่จริงคลิปนั้นมันจะไปอยู่ข้างล่าง ข้างล่าง ข้างล่างสุดเลยนะคะ เก็บไว้ก่อน ให้คุยกับเจ้าหน้าที่เคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างก่อน มั่นใจแล้วว่าฉันผิด ฉันไม่มีทางแก้ไขอะไรได้แล้ว ตอนนั้นถึงลบคลิปทิ้งนะคะ อันนี้ก็มาเล่าให้ฟังว่าคำเตือนกับประกาศเตือนมันคนละอย่างกันนั่นเองนะคะ คนอื่นเขาอาจจะเข้าใจแล้ว แต่ปองอาจจะไม่เข้าใจคนเดียวหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะ เออ มีข่อยปึกผู้เดียว <laughs> หรือว่าคนอื่นเขาเข้าใจเบิดแล้ว มีแต่ข่อยบ่ปึกคนเดียวเนาะ น้องเอ สวัสดีน้องเอนะคะ สวัสดี Hello Mister Thank you แบตข่อยก็สิเบิดไป โอเค ยังน่าสิได้อีกจัก 10 นาทีอยู่ <laughs> แม่นๆ ฮัลโหล จั่งว่าเด้อ ผู้ใดบัดนี้ได้คำเตือนแบบปองให้อ่าน อ่าน อ่าน มานานบ่ ไม่นานค่ะน้องเอ แบตพี่เหลือ 23% พี่คิดว่าอีก 5 นาทีพี่ก็จะลง เอื้อยแค่ พี่แค่มาระบายความอัดอั้นตันใจและความไม่รู้ของพี่ให้ชาวโลกได้รับรู้ซื่อๆ น่ะนะ ว่าสิ่งที่เราโดนมันเป็นแบบนี้แบบนี้นั่นนะ ว่าสิเฮ็ดคลิปน่ะ แต่หากบ่อยากเฮ็ด <laughs> อันมิสเตอร์แทงก็บอกว่า Minnie Mouse is also here. Who is Minnie Mouse? <laughs> สู้สู้สู้อยู่ค่ะน้องเอ แต่ตอนนี้พี่ก็ทำใจแล้วนะคะจะเกิดอีหยังขึ้นก็เกิด แต่ว่าทางเขาสิปิดช่องเอ่ยก็ปิดโดด แต่ย้ำอีกครั้งนะคะว่าประกาศเตือนที่ปองได้รับ หลายคนก็สิเป็นข่าวลือเสียงเล่าอ้างว่า โอ้ย ได้ประกาศเตือนย้อนอันไลฟ์สดอันวางลิงก์บ่แม่นนะคะ ประกาศเตือนที่ปองได้นี่ปองได้ตอนไลฟ์สดตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนา 3-4 เดือนผ่านมาแล้ว ได้เพราะว่าอะไร ได้เพราะว่าอันแพนกล้องไปให้เขาเจ้าเบิ่งอันฟุตบอลยูโรนำ เออบ่แม่นว่าได้เพราะว่าข่อยไลฟ์สดวางลิงก์นะคะ ทุกคนอย่า <laughs> สวัสดีพี่เปาเปาสวัสดีก็รัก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 ค่ะมิสเตอร์แทงกิโลกับฮัลโหลเอเอ Channel พี่เปาเปากับน้องเอสวัสดีค่ะ สาวเอก็บอกว่า Hello my friend พี่เปาเปาก็ให้หัวใจพลังบวกมาปองจะลงแล้วนะคะ ปองเหลือแบตอยู่เท่าใดนี่ ปองเหลือแบตอยู่แค่ 23% น้องเอก็ว่าพี่เปาเปา สวัสดีค่ะ พี่เปาเปานอนดึกจังเลย เฮ้ยเจ้าของก็นอนดึกคือกัน มาหาว่าเขาเจ้านอนดึก เจ้าของเราแห่งโตดี <laughs> สิไปแล้วค่ะ จะไปแล้วค่ะ เดี๋ยว เบิ่งแบตก่อนหาแบตเบิดคือมื้อนั้นบ่ดีนะคะ มิสเตอร์แทงกิโร่ก็บอกว่าฮัลโหลอ <laughs> นั่นน่ะนะคะ ทุกคนจำไว้เป็นตัวอย่างก็ได้ค่ะ รู้สึกว่าปองจะผิดหลายอย่างซะเหลือเกินนะตั้งแต่รู้สึกว่าเส้นทางบน YouTube ของเราจะไม่รุ่งบ่แน่นะคะไลฟ์สดนี้ข่อยก็ขึ้นมาไลฟ์สดอีกอย่างคะสดนินทา นินทาใครคะ นินทาเจ้านายนี่แหละค่ะให้หูว่าเจ้าไม่ยุติธรรมสำหรับค่อยเลย <laughs> มันไม่ยุติธรรมเลยนะคะมิสเตอร์แทงกิโรก็ฮัลโหลฮัลโหลปองนะฮัลโหลมิสเตอร์แทงกิโร I have talking about <laughs> warning commission อันพี่ปอปอว่าฮัลโหลมิสเตอร์แทงกิโรก็อยากจะบอกว่า มันก็บ่ยุติธรรมแล้วเนาะข่อยเฮ็ดผิดเที่ยเดียวนึงสิให้ข่อยมีตาบาปไปตลอดชีวิตเลยนั่นโอ้มันยุติธรรมดีแล้วนะหรือ มีหยังเราน้องปองอ๋อพี่เปาเปาพอดีปองน่ะ ได้คำเตือนตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนาแล้วเรื่องมัน พอดีวันนั้นอ่ะปองไลฟ์สดทีนี้แฟนปองเขาดูบอลยูโรอยู่ เพื่อนในไลฟ์ก็เลยถามว่าปองทำอะไร ปองดูฟุตบอลเขาเจ้าก็เลยให้เบิ่งนำแน่ปองก็เลยหันกล้องไปทางทีวีที่ถ่ายทอดสดอันฟุตบอลว่าซ่านเด็ก เออบาดที่นี่ลิงก์ของปองซะแล้ว <laughs> ก็ถูกดีดลงแล้วก็มีเมลมาก็ประมาณว่าเออเราละเมิดลิขสิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยพี่ปอปอแล้วก็มีคำเตือนที่ปองแปะไว้หน้าบ้านว่าเออเธอละเมิดกฎชุมชนนะนู่นนี่นั่น ณตอนนั้นปองก็ยอมรับผิดแต่โดยดีปองก็ไม่ได้คิดจะอุทธรณ์ไม่ได้คิดอะไรเลย แล้วเขาก็เอาคลิปนั้นออกไปนั่นแหละพี่เป่าเปาในความหมายของปองปองเข้าใจว่ามันก็คือประกาศเตือนปกติที่ถ้าเราได้รับอ่ะมันก็จะแบบครบ 90 วันแล้วคำประกาศเนี่ยมันก็จะหายไปใช่ไหมคะพี่เป่าเปาปองก็นับวันรอเลย <laughs> ครบ 3 เดือนวันที่ 15 กันยามาที่นี่ปองก็เลยเลื่อนมือเนี่ยลงไปตารางตรึนตรึนตรึนนะคะปองก็เลยไปเห็นคลิปนี้แหละปะนี่ปองก็เลย มันก็เป็นตาแดงๆแต่ว่าเนื้อหาในคลิปก็ไม่สามารถดูได้นะเพราะว่าเขาเอาออกแล้วโอ๊ยปองก็ว่ามันเคืองตาปองก็ลบคลิปนั้นทิ้งทันทีเลยแล้ววันนี้ปองก็เลยแบบเอ๊ะเนี่ยมันก็ครบ 90 วัน 3 เดือนแล้วเนาะจาก 15 มิถุนาจนถึง 15 กันยาปองก็เลยถามเจ้าหน้าที่คนแรก เจ้าหน้าที่คนแรกเขาก็ให้คำตอบปองไม่ได้เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะขอไปปรึกษาทีมงานเขาก่อนเขาก็ขออีเมลปองไปปองก็ให้อีเมลแล้วหลังจากนั้นเขาก็บอกว่าเราไม่สามารถให้คุณยื่นอุทธรณ์ได้เพราะว่าคุณนั้นได้ลบคลิปทิ้งไปแล้วปองก็เลยบอกว่าอันปองไม่ได้จะยื่นอุทธรณ์ปองก็ยอมรับผิดไม่คิดจะอุทธรณ์แต่ปองอยากรู้ว่า 90 วันที่เขานับน่ะเขานับเฉพาะวันจันทร์ถึงศุกร์ไม่รวมวันหยุดราชการหรือเปล่าอะไรอย่างนี้แล้วเมื่อไหร่ประกาศปองมันจะหายไปปองก็เลยว่าจังซี่คนนั้นก็เลยหายอีกประมาณมื้อนึงก็ตอบกลับมาว่าอันประกาศเตือนจะไม่มีวันหายไปจากหน้าช่องคุณว่าซั่นเด้ แต่ตอนนั้นปองก็ยังมีความหวังอยู่โอ้ยอันสงสัยเขาสินับมื้ออันยังก็อันเฉพาะวันจันทร์ถึงศุกร์ไม่รวมวันหยุดราชการจนกระทั่งเมื่อเช้านี้มันก็ประมาณน่าจะครบ 90 วันแล้วนะเพราะปองตัดเสาร์อาทิตย์ออกปองก็เลยได้ส่งข้อความไปถามอีกเจ้าหน้าที่เขาก็เลยบอกกลับมาว่าคำนี้กระจ่างเลยนะคะเขาบอกว่าคำเตือนหรือว่า warning นั้นน่ะมันคนละอย่างกับประกาศเตือนว่าซั่นเด้อันคำเตือนนี้จะไม่มีทางหายไปจากช่องแต่ถ้าสมมุติว่าปองได้รับครั้งที่2ถึงจะเป็นประกาศเตือนประกาศเตือนนั้นจะมีอายุอยู่ 90 วันแต่เขาก็บอกอยู่ว่าถ้าคุณเห็นว่ามันไม่ยุติธรรมคุณสามารถยื่นอุทธรณ์ได้นะข่อยสิมายื่นอุทธรณ์ได้จังได้ข่อยลบคลิปทิ้งแล้วสันเดียวนี้ก็เลยเล่าก็เลยเอามาให้หมู่ฟังว่าอันคำเตือนกับประกาศเตือนหรือว่าอี warning นี่มันคนละอย่างเดียวกันเด้อปองก็เข้าใจผิดตลอดว่ามันคืออันเดียวกันและมันจะหายไปจากหน้าช่องเราเมื่อครบ 90 วันมันไม่ใช่นะคะท่านผู้ชมค่ะถ้าคุณได้รับครั้งแรกมันคือคำเตือนคือหันเห็นขึ้นคือจังที่ปองว่าไว้ให้หน้าช่องปองให้หมู่เจ้าแท้แล่แท้แล่ไปถามเขาเจ้าเบิ่งเด้อว่าอันนี้มันคือประกาศเตือนหรือว่าคำเตือน warning หมู่เจ้าจะได้ฟ้าวอุทธรณ์นะคะนั่นล่ะค่ะ สวัสดีคุณยายเชอ สวัสดีพี่เป่าเปาค่ะ <laughs> สวัสดีน้องเอ สวัสดีมิสเตอร์ทางกิโล ไม่ได้เลยค่ะน้องปวงมาสันเด้ ฟุตบอล Yes, and I have a favorite and after my husband he looking football Euro after the song football in go in my life after it พริ้ว my life go เออจังสั่นแล้วพ่อใหญ่เจ้าเข้าใจข่อยบ่ ฟุตบอลนี้หนักกว่าเพลงอีกอย่าหาทำเออนั่นแหละ ปองก็เลยจะมีตาบาปตลอดชีวิตนะคะ <laughs> ยายจำได้อยู่วันนี้ที่ไลฟ์สดเมนเมนคุณยายเปาเปาสวัสดีค่ะน้องเอสวัสดีค่ะจากคุณยายนะคะมิสเตอร์เทนแล้วก็ฮัลโหลมิสเตอร์เซวิสนะคะ แล้วก็พี่เปาเปากับยายเชอร์สวัสดีค่ะคุณยายเชอร์กับฮัลโหลมิสเตอร์แทงกิโลอันเด็กช่างเชียมกับว่า thank you video like ครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะมิสเตอร์แทงก็ how are you มิสเตอร์สวิตวสันเดโอเคแบตข่อยกสิเบิดสิไปแล้ว Your husband watch football, yes, and after the song in tele coming in my live stream right this after you know what happened, my life is go <laughs> out, is back after he have said to me, me is a warning เออ คือจังข่อยแคปไว้หน้าซ่องเด้พ่อใหญ่เจ้าบ่อ่านเขามาบ่อ่านปกคลิปข่อยบอก <laughs> นั่นล่ะค่ะ ก็เป็นแบบนั้นนั่นนะคะท่านผู้ชม ก็เลยเอามาเล่าให้เพื่อนเพื่อนฟังว่าคำเตือนกับประกาศเตือนมันคนละอย่างกันเด้อเพราะว่าปองนะเข้าใจผิดตลอดเนาะว่ามันเป็นอันเดียวกันซันเดย์เดี๋ยวนี้ ก็เพิ่งมากระจ่างแจ้งวันนี้เองอ้อก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่นะคะ ที่อธิบายให้เข้าใจโอเคค่ะ <laughs> แต่ปองก็บ่ได้ถามเขาตืมหรอกเนาะว่า แล้วถ้าหากข่อยอันเฮ็ดผิดเที่ยนาสิเกิดอิหยังกับช่องข่อยว่าปองก็บ่ได้ถาม แต่เขาก็บอกแค่ว่า มันไม่มีผลกระทบต่อการเปิดสร้างรายได้ของช่องว่าซั่นเด้เออ เขาก็บอกแค่ว่าขอแสดงความเสียใจด้วยว่าซั่นเด้ <laughs> ว่าเป็นตาเลียโตนซาดข่อยฮัลโหลมัมข่อยเว้าจบไปแล้วข่อยสิได้รีเพลย์ให้เจ้าฟังอีกบ่นี่แบตข่อยสิเบิดข่อยสิลงเอาเด้นี่สิลงแล้วเด้นี่แบตสิเบิด <laughs> อันคุณยายเชอก็บอกว่า เด็กเชอเด็กช่างเชื่อมสวัสดีค่ะมิสเตอร์แทงก็ตกใจเสร็จแบบมันก็มาแล้วเสร็จมันว่าเอาบ้านเรามาคอมเมนต์นั่นเติบปองบ่เห็นอุ๊ยเอาอันปองไม่ได้ดูมาหันปองคาดแต่เว้าอยู่ปองไม่ได้อ่านคอมเมนต์ไหนปองจะขึ้นไป เออ ไม่เห็นจริง ๆ นะ เห็นแต่ของน้องเอ แสดงว่าต้องปิดอันนั้นก่อน ปิดมันไว้สัก1 ชั่วโมงแล้วมาเปิดใหม่ เออไม่เห็นจริงๆอะพี่ติ๊กไม่เห็นจริงๆนี่ปองเลื่อนเบิ่งแล้วบ่มีอีหลี มิสเตอร์แทงกาเรียวก็ yummy yummy มันเกิดอะไรขึ้นโอ้ยเรื่องที่เราคุยกันนั่นแหละมัมที่ปองเคยส่งให้ดูหลังบ้านนั่นแหละสรุปแล้วประกาศเตือนกับคำเตือนนั้นเขาบอกว่ามันคนละอย่างเดียวกันเด้ออีที่ปองได้มันจะไม่มีทางหายไปจากหน้าช่องปอง มันจะอยู่กับปองไปตลอดชีวิตยูทูบเบอร์มันก็จะแปะอยู่อย่างนั้น ถ้าปองได้รับคำเตือนรอบต่อไปเนี่ยสมมติว่าอีกประมาณมื้ออื่นมื้อฮื้อปองมีความผิดบ่เนี่ยอาจสิผิดจากคลิปนี้จังซี้อันน่ะมันถึงจะเป็นประกาศเตือน และอันเนี้ยมันถึงจะเป็นประกาศเตือนที่ว่าอยู่กับเราอัน90 วัน เออค่อยสิหายไปแต่ว่าอันคำเตือนที่ปองได้นี่ มันจะอยู่กับปองไปตลอดชีวิต เพราะว่าปองไม่ได้ยื่นอุทธรณ์แต่แรกไง เพราะว่าปองเข้าใจผิดคิดว่ามันเป็นประกาศเตือนปกติเนาะเราก็ว่าเราอ่านมันกดหลายรอบอยู่เด้เออก็บ่ฮู้ว่ามันคือคนละอย่างเดียวกันนั่นแหละมัมประมาณนั้น แต่มันคนละเรื่องเดียวกันนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับปองตอนนี้ก็สายเกินไปสำหรับการอุทธรณ์แล้ว เพราะว่าปองลบคลิปทิมแล้วค่ะ <laughs> นั่นละค่ะเจ็บแบบมัมกับว่านานเลยบ่มีไผทักเอาบ่เห็นอีหลีเห็นแต่ <laughs> เจ็บแบบมัมกับมิสเตอร์ทางกิโร่ฮัลโหลว่าซั่นเดี๋ยวมันสิไปได้บัดทีนี้ ปล่อยมัน ใช่ใช่เขาก็บอกอยู่ว่ามันไม่ได้มีผลต่อการเปิดสร้างรายได้ไม่มีผลต่ออะไร <laughs> แต่มันแค่จะเตือนว่าคุณมีความผิดนะ ประมาณว่ามียันติดอยู่หน้าบ้าน <laughs> ก็สิปล่อยวางอยู่ข่อยว่าสิปล่อยวางนั่นแหละท่านถ้ารู้คำตอบนี้ตั้งแต่เดือนที่แล้วที่ถามมาเจ้าหน้าที่คนแรกปองก็ว่าจะนั่นอยู่เนาะเออเขาก็อธิบายบ่กระจะอธิบายเราไม่กระจ่างเนาะก็ปล่อยให้เรามีความหวังซันเดย์เออท่านบอกปองตั้งแต่เที่ยแรกบ้าน อันประกาศเตือนกับคำเตือนคนละอย่างเดียวกันตั้งแต่รอบแรกปองก็สิได้เข้าใจไปพุ่นแล้วปองก็สิบ่ได้อันค่อยนะเรื่องของเรื่องอะนะเออหัวแต่มาเข้าใจมื้อเช้านี่ซันเด้อสิดีไปไสอันแบตสิเบิดค่ะแบตสิเบิด <laughs> เดี๋ยวสิได้โตนห้านนี้ อยู่อีก8 นาทีกับพ่อจะไม่เรื่องยังสิไฟกับข่อยค่ะ อยู่ตัว เพราะฉะนั้น replay อีกรอบนะคะผู้ลางคนปัดสีว่าเห็นหนาซองเมืองเกิงเอ้ยจื้อแล้วบ่นางอันนี้ย้อนไลฟ์สดว่างลิงโมเมนนะคะ ดูปากอีกครั้งนะคะ ได้ประกาศเตือนไม่ใช่เพราะไลฟ์สดวางลิงก์นะคะ ได้ประกาศเตือนย้อนว่าไลฟ์สดแล้วก็หันกล้องให้เขาเบิ่งฟุตบอลนะคะ เออ เจ้าหมู่เจ้าอย่าเข้าใจผิดเด้ออย่าพากันเอาไปลือทั่วทีปทั่วแดนเด้อ <laughs> ข่อยได้ประกาศเตือนย้อนข่อยไลฟ์สดอันแล้วฟุตบอลเด้อบ่แม่นนั่นเรื่องอันข่อยไลฟ์สดวางลิงก์นะคะ <laughs> อยู่ผู้เฒ่าเหงาโอ้ยเหงาก็ขึ้นไล่ละเนาะขึ้นไล่ฝอยสิคะ <laughs> เด็กน้อยก็สิไปนอนเว็น มื้ออื่นเช้าสิมีอีเวนต์อยู่นะคะ พรุ่งนี้เช้ามีอีเวนต์ไปหาเห็ดค่ะ <laughs> พรุ่งนี้หนูจะไปเก็บเห็ด ไปเก็บหมากเกาลัดต้องนอนเร็ว ข้าจะฝอยแวบๆนี่ โอเค แบตเตอรี่ขอยยังได้อยู่ ได้พอ2 นาทีบ่นี่ ก็สิมาฝอยวาบๆนั่นล่ะ ก็เลยมาเล่าให้หมู่ฟัง ว่าซั้นเด ผู้ใดสมน้ำหน้าข้อยก็สมน้ำหน้าโลดเด้อ <laughs> เมื่อยคือกันจริงเนาะแม่นๆเพราะว่ามื้ออื่นเช้าต้องไปปีนเขา มื้ออื่นเช้าต้องไป ไม่ใช่มื้ออื่นเช้าสิตอนบ่ายๆเราต้องไปปีนเขาเก็บหมากเกาลัดนะคะ อีเวนต์พรุ่งนี้นะคะ <laughs> ใครผู้ใดไลฟ์สดตอนบ่ายข่อยบ่ได้ไปเฝ้าเด้อค่ะ <laughs> ข่อยจะไปเก็บหมากเกาลัดข่อยจะไปเก็บเห็ดอัน สวัสดีพี่พรค่ะ น้องก็ว่าจะลงแล้วระแวงมากเลยนะคะ แบตกะสิเบิดนี่ เมื่อยตอนนี้คอแห้งเลี้ยงงัวเลี้ยงงัวมีงัวให้เลี้ยงอยู่บ่ <laughs> บัดเขาสิมาตรวจคลิปนี่ปะสิถึงดีดอีกรอบนึงได้บัดทีนี้ความผิด <laughs> บัดนี้ความผิดปะสิร้ายแรงบัดนี้ ถ้าผิดรอบเนี่ยสิได้ประกาศเตือนของแท้ละค่ะ <laughs> รอบแรกได้คำเตือนเบาๆนะคะ แต่รอบต่อไปเธอจะได้ประกาศของแท้นะคะ <laughs> พรุ่งนี้เอ้ยสิขึ้นเวทขึ้นยามใดก็ขึ้นเด้อค่ะแต่อย่าขึ้นตอนบ่ายนะคะ <laughs> ตอนบ่ายโมงอีสันจะไปอีเวนต์นะคะพรุ่งนี้มีอีเวนต์เก็บเห็ดกับเก็บหมากเกาลัดนะคะ ตอนบ่ายเจะแบบโมกับน้องพรเลิฟเลิฟนะคะ ฟังน้อยก็มาแล้วมาแล้ว แต่ไปมันกับว่าจักเวลาคือกันฝรั่งน้อยกับพี่ติ๊กสวัสดีค่ะเซลให้สติกเกอร์เลิฟเลิฟให้ยาวไปยาวไปมันเขาจะมาจ่อฟังข่อยอยู่บอกว่า <laughs> จ่อฟังข่อยบัดจิบอกว่า โอเคมึงได้ประกาศเตือนคลิปนี้แล้วว่าติมันสิอยากหัว โอเคค่ะทุกคนบัดนี้ปองก็สิไปนอนแล้วนะคะ เจอกันเร็วๆนี้นะคะทุกคน ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะคะไผแน่นอว่าซั่นเดไผแน่นออะไรคะไผแน่นออะไรเอ่ย <laughs> ไผแน่นออีหยังพรพูดเรื่องอะไรนี่ ใครแน่ ใครแน่วางสิบ่หรือแนวใดหรือถามว่ามีผู้ใดแน่ เออ ไปไปค่ะ ไปนอนค่ะ ฝันดีนะคะทุกคน นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสน แล้วก็ให้มูเจ้าเบิ่งข่อยเป็นโตอย่างนะคะ อย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะคะ ทุกคน นอนหลับฝันดีนะคะ สวัสดีค่ะ Thank you everyone for watching แจกหัวใจดวงน้อยๆให้ทุกคนพร้อมกับ bubble นะคะทุกคน ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ไอวิซิจะมาอย่างงามนี่ข่อยสิไปนอนแล้ว สวัสดีพี่วิชิตสวัสดีพี่อีโบ คนสวย บ๊ายบายนะคะทุกคน พี่วิชิตปองจะไปแล้ว พี่อีโบ บ่เห็นโดนคิดฮอดคิดฮอดคือกันค่ะพี่อีโบคนสวย อันแท้ประมาณกับพรตั้งสติหัวเราะไปแล้วนะคะทุกคน เอ้า มาอย่างซ้ำนี่ มาระบายแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆฟังนะคะ ผู้ใดเขามาที่หลังอ่ะหูอยากฮู้ว่าปองว่าเรื่องยังไป replay ฟังนะคะ ไปแล้วอีดีค่ะแบตสิเบิร์ดแบตสิเบิร์ดพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีนะคะทุกคน รักทุกคนนะคะ นี่มี mini heart for you พุ่นเด้ bye bye love you love you love you.